นะวันนี้เป็นวันวันมหิดลซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นวันที่สำคัญนะจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่สำคัญเฉพาะวงการแพทย์วงการสาธารณสุขบ้านเราเท่านั้นนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญต่อเรื่องสุขภาพของประชาชนคนไทยทั้งประเทศด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เราเรียกสั้นๆว่าเป็นวันมหิดลนะคะ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกค่ะ ทรงมีพระราชสมภพณวันที่หนึ่งมกราคมปี สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า และเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ พระชนมายุ สามสิบเจ็ด ปี สองร้อยหกสิบเจ็ด วันนะคะ ทรงมีคุณูปการอย่างมากต่อวงการการแพทย์และการสาธารณสุขค่ะ จนได้รับการถวายพระสมัญญานามว่าองค์บิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย และองค์บิดาแห่งการสาธารณสุขของไทย แล้วก็ได้เกิดรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลขึ้นในสมัยรัชกาลที่เก้าด้วยค่ะ
ครับ มีประโยคหนึ่งนะครับที่พระองค์เนี่ยได้พระราชทานไว้นะครับให้กับคนที่อยู่ในบุคลากรทางการแพทย์นักศึกษาแพทย์ถ้าใคร
ค่ะ
ขับรถผ่านไปทางศาลายานะจะออกจากกรุงเทพไปนครปฐมเนี่ย
ค่ะ
ขวามือจะเป็นมหาวิทยาลัยมหิดล
มหิดลอืม
นะผมก็จะเห็นป้ายนี้เลยนะครับข้อความที่ขึ้นเมื่อกี้เนี่ยนะฮะเอาขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นข้อความที่ คนที่เรียนนักเรียนแพทย์มาเนี่ยจำขึ้นใจ
อืม
นะครับนั่นก็คือ ขอให้ประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศจะตกมาแก่ท่านเองถ้าท่านทรงธรรมะแห่งอาชีพไว้ให้บริสุทธิ์
อื
คือให้นึกถึงเพื่อนมนุษย์ก่อนแล้วค่อยนึกถึงตัวเองนี่คือคนเป็นแพทย์ที่ถูกปลูกฝังมาแบบนี้
ม ค่ะ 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 แต่เราเห็นอย่างชัดเจนในสถานการณ์โควิดนะคุณปรเมศแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ทุกส่วนทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราเห็นถึงความเสียสละตรงนี้ของพวกเขาจริงๆนะคะ
ครับ ครับ อ่าทีนี้พอเราเห็นปุ๊บเนี่ยสังคมก็ต้องดูแล
ค่ะ
บุคลากรเหล่านี้นะครับให้ ให้เขามีกำลังใจที่จะทำงานตรงนี้ต่อไปนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็น วันหยุดพิเศษนะครับ
ใช่ค่ะ